สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ BUFFET production จะพาทุกท่านไปพบกับเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่อง เพื่อนขีดเส้นใต้ เป็นเรื่องราวของเพื่อนในหลาย ๆ รูปแบบครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องราวเพื่อนคู่ชีวิตอย่างรักเต็มปอด เรื่องที่ 2 เรื่องราวเพื่อนแท้อย่างเดอะทีซิต หรือแม้จะเป็นเพื่อนตายอย่าง 1428 เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปรู้จักกับเพื่อนในรูปแบบต่างๆ กันดีกว่าครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองสามีภรรยาครับคู่หนึ่ง ซึ่งเขาอยู่ด้วยกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็มีปัญหาเรื่องที่ว่าสามีเนี่ย ติดบุหรี่แล้วภรรยาเนี่ย เขาอยากที่จะให้เลิกบุหรี่
จ๋าช่วยต้าหน่อยดิต้าไม่ไหวแล้ว
ต้าน เรื่องนี้เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ
มันจะเป็นอะไรไปกับแค่บุหรี่แค่เนี้ย
ไม่เอาอ่ะ จ๋าไม่อยากให้ลูกติดบุหรี่เหมือนพ่อมัน
ผมว่ามันเป็น หนึ่งส่วนนะหนึ่งส่วนในปัญหาของ การอยู่ร่วมกัน คนสองคนนะครับที่อยู่ร่วมกันในครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเล็กๆที่มันสามารถเกิดขึ้นได้
ต่อกันด้วยภาพยนตร์อีกเรื่องครับ ภาพยนตร์แนวผจญภัยอย่างทีสิทธิ์จากกลุ่มล้อเลียนตัวอย่างหนังชื่อดัง อย่างรัดดาแลง ชั่วฟ้าเกสลาย และยังมีผลงานอื่นๆ อีกมากมายครับ แต่ถ้าพวกเขาเหล่านี้ต้องมาเล่นกันเองล่ะ การผจญภัยของพวกเขาเหล่านี้จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ทุกคนเนี่ยก็ต่างมีความฝันของตัวเองปั๊บกระตั้วที่อยากทำหนังเข้าโรงสองคนนี้ความคิดเลยไม่ตรงกันครับ
มึงฟังคนอื่นบ้างไอ้ตัว
มึงฟังกูดีๆนะ มึงเก็บคนละเท่าไหร่30,000 40,000หรือ50,000ก็มึงจะทำได้
จากหนังที่ทีมงานเล่นกันเองไปแล้ว ก็มาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ว่าด้วยทหารครับ ไม่ใช่แล้วฮะ เป็นหนังที่เกี่ยวกับทหารพรานที่ถูกลืมต่างหากล่ะครับ แล้ว 1428 คืออะไร ไปฟังจากผู้กำกับกันเลยดีกว่าครับ
1428 มันชื่อเนินครับ เป็นเนินอยู่ที่อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกครับเรื่องราวที่บ้านร่มเกล้าเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงเช้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2531 ครับมันเป็นเรื่องราวที่ดัดแปลงจากเรื่องจริงจากหนังสือ 27 วันควันปืนกับซากศพสมรภูมิร่มเกล้า
กูออกมาหาข่าว แต่กูหลงทางว่ะ จะไปเนิน 1428
พี่จะไปทำอะไรพี่ พวกแม่งตั้งเยอะ
แล้วมึงพากูไปได้หรือเปล่าล่ะ
ไม่ไหวพี่ พี่จะไปทำไม
ยึดเนินคืน
1428 เป็นสมรภูมิที่หลายๆคนหรือเกือบจะทุกคนแทบจะไม่มีใครรู้จักนะครับมาประจวบเหมาะกับทหารพรานที่พวกเขาถูกลืมเหมือนกันครับเขารบมาทั่วประเทศแต่พวกเขาถูกลืมอยากจะให้ทุกคนรู้จักพวกเขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ได้ฟังเรื่องราวทั้ง 3 จาก 3 ผู้กำกับกันไปแล้ว ต้องย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า หนังเรื่องนี้ทุกกระบวนการสร้างมาจากนักศึกษาทั้งหมดเลยนะครับ และเตรียมพบกับภาพยนตร์ในรูปแบบ buffet production ไม่ว่าเพื่อนของคุณจะเป็นแบบไหน เป็นเพื่อนคู่ชีวิตอย่างรักเต็มปอด หรือว่าเพื่อนแท้อย่างทีสิทธิ์หรือแม้แต่จะเป็นเพื่อนตายอย่าง 1428 12 กุมภาพันธ์นี้ บางโรงภาพยนตร์
มีเธอเป็นรักที่แสนงดงาม ช่วงเวลาสวยงามที่สุดเสมอที่เธอ